นี้เราอยู่กันที่หน้าวัดแขกนะคะ นี่ ใช่ นี่นะคะ พี่ฝันดูดิว่าเข้าเปล่า ของพี่พึ่งยังไม่ขึ้นหรอ นี่นะคะ นี่คือพระแม่ เรายังไม่เห็นด้านหน้าเพราะเราอยู่หลังขบวนนะคะทุกคน คนเยอะมาก ตอนนี้อยู่ถนนสีลม นี่ค่ะ ได้เข้าตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อ
แต่ว่าจะไปแล้วนะขบวนจะไปแล้วอะ
ใช่ใช่ขบวนจะไปแล้วสวัสดีแปดคนค่ะ
แต่เราอยากจะ เราอยาก อยากได้
ต้องไปข้างหน้าไม่งั้นเราต้องเดินอ้อมไปข้างหน้า เพราะว่าเขาจะไปทางนี้แล้วไง ได้ นี่นะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก
ออกไม่ได้อ่ะ
หนูว่าติดแล้วแหละ ถ้าไม่งั้นเราต้องต้องรีบออกไปตอนนี้แล้วเราอ้อมไปทางนู้นไปดักข้างหน้าทางถนนเดิม
เออ
เพราะไม่งั้นไม่ได้แล้วข้างหน้ามันติด
ไม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่ได้ นี่นะคะ ไหนคะ เขา นี่นะคะ ตอนนี้เราหาทางออก
เพิ่งไปเหรอ
พี่พึ่งพี่พึ่งก็ไหลไปเรื่อยๆตามเขาอะค่ะนี่ ทางออกอยู่ตรงไหนนี่ ตรงนี้เหรอพี่พึ่งทางออกอยู่ข้างหน้า ใช่ นี่นะคะ พี่ฝนมันโทรหาเปล่า พี่แม็กโทรหาพี่เหรอ
คิดถึง เอฟ ซี
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วค่ะทุกคน
เต้นที่ตัดสาทรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกทาง
ไปไอ้ล่าสนอยานนาวาเราเนี่ย
อ๋อหน้าสอนอเหรอ
เทียบเลย
โอเคพี่
อะไรนะพี่ เราเราจะไปรอตรงไหนได้บ้างคะ
อะไรนะ หน้าสนอยานนาวาคนเยอะเหมือนกันนะตรง
หน้าหน้าสอนอยานนาวา
บูแลนเนี่ย
ตอนนี้เราต้องออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือคนเยอะแล้วแบบว่าเดินไม่มีทางเดินแล้วคือแน่น ยิ่งเดินยิ่งแน่น เราจะออกมาดูข้างนอกกันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพื่อความปังของช่องนะคะ เราก็จะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในปีแรกดูสิคะทุกคน ด้านหลังเราฝั่งนี้ คือด้านหน้าของวัดนะคะ นี่ค่ะ คนก็จะเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นหัวขบวน นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปเลาะเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูอีกที เพราะว่าคนตอนนี้คือขบวนกำลังจะ
พวงมาลัยไหมจ๊ะลูกพวงมาลัยไหมคะไหว้ตรงไหนยังไงคะ
ไหว้ไหว้
หนูเอาเวลาพ่อเขาแห่ขบวนมาแล้วเขาไหว้ขอพรเลยค่ะ เขาเข้าไม่ได้เลยอ่ะ เอาเอาเท่าไหร่จ๊ะสี่สิบบาท นี่ครับมาแล้วพี่สาวด้วยร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูก่อนนะคะ ว่าข้างในเห็นหรือเปล่าตอนนี้คนเยอะมาก เรามองแทบไม่เห็นอะไรเลย นี่เนี่ยใครเห็นอะไรก็บอกบ้างนะ เรามองไม่เห็น ไปละเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้าดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลย มันมันอยู่ข้างในอ่ะพี่
เราต้องไปดักตรงนู้นดีกว่าพี่ฝ้าย
ใช่
นี่นะมา ป่า
จุดไหนจุดต้องการยาพาราครับ
เข้าใช่
คือ
เพราะว่าเราต้องเราต้องหาที่นั่งฟุตบาทอ่ะพี่ฝ้าย
ถ้าไม่งั้นเราต้องย้อนกลับไปทางเดิม ย้อนกลับไปทางเดิมดีกว่า
เอ่อแต่ถ้า
เพราะว่าถ้าไปทางนี้มันก็ไม่มีทางเข้าแล้ว คนแน่น
อืมถ้าย้อนทางเดิมจะเป็นครึ่งทาง
มอไซค์ได้ครับพี่
ใช่
มอไซค์ไปไหน
พี่พี่จะไปไหนอ่ะ
ไปยังไงก็ได้ให้เข้าไปข้างในได้ ให้ให้ขบวนเจิมได้อ่ะ ยากเลย
คนยากเลยอ่ะตอนเนี้ยยาก
ได้อ่ะเออ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ถนนสีลมค่ะ
ไปดักตรงไหนอ่ะ ว่าต้องย้อนกลับไปที่เดิม
เขาเขาแห่ไปฝั่งไหนอ่ะพี่
เขาก็บอกว่าเขาแห่ไปทางนี้
ใช่เราจะไป
ไปไปได้เลยไปเข้าทางเส้นคริสเตียนอ่ะ
ไม่งั้นเราต้องเดินไปเรื่อยๆ แต่ตรงนู้นก็แน่นแหละ เพราะว่าเป็นหัวขบวน นี่ค่ะ คือตอนนี้เรามาเราแบบว่าเราเดินมาแบบเป็นปีแรก เป็นปีแรกที่เรามาวัดแขก ที่มาร่วมขบวนนวราตรีนะ ตอนนี้แล้วพี่เพิ่งเดินหลบๆเลยนะ เพราะว่าทางนี้มันเป็นถนน คือตอนนี้เราหาทางเข้าอยู่ เพราะว่าขบวนจะน่าจะเริ่มแล้ว
นี่นี่เริ่มแล้ว
ซึ่งเราเข้าไม่ได้เลย ชิดๆข้างในดีกว่าพี่เพิ่ง
เดินไปเรื่อยๆโอ้
เพราะว่าเราอยู่อีกฝั่งถนนเลยไง
เฮ้ยมีฟงมีไฟอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ อันนั้น
นะนะที่น่าไฟ
ตอนนี้เราคือต้องหาทางเข้า
เข้ายังไงอ่ะ
ทุกคน นี่ขบวน โอ้โห ขบวนยังอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ
เขาไม่ให้เราเข้า ถ้าหมายถึงป้ายเลยนะ
ใช่ตรงนี้คือเขาไม่ให้เขาปิดเลย ดูเจ๊ เจ๊เดินอย่างไว ยังไงก็ไม่ได้เพราะว่าข้างในมันอยู่ข้างในพี่พึ่ง
ต้องหาเกาะ หาเกาะที่ข้ามได้ไหม
หาเกาะข้ามเมื่อกี้ เฮ้ย ยูเทิร์น
เราจะแล้วเราจะวัด เข้าได้ ใช่ไหวไหมคะ แต่เขามีคนคนข้างในอยู่
คนอยู่ ไอ้เฟื่องอยู่ไหนวะ ไอ้เฟื่องมาเปล่า
มา
นึกว่าไอ้เฟื่องมันวิ่งแถวนี้ จะได้ขอไปนั่งหน่อย
งั้นเรา ไปก่อนเลยนะ เราก็เริ่มต้นทางตั้งแต่เดินมาเดินนำขบวน
คือตอนนี้เราเดิน
อ๋อแล้วก็พวกข้างหน้าเขาก็ เขามาจอด
ฝั่งนี้เรา
เริ่มแล้ว
ไปแล้วเราก็ไปเรื่อยๆ ความที่เรามาชั้นคน ตอนนี้ก็คือไม่มีทางเข้าแล้ว เพราะว่าเขาหมดแล้ว
ไงเราถึงจะมี
ถ้าไม่งั้นเพราะว่าผ่านมีสื่อสับ
เอ๊ะ
แต่ละแต่เขาเขาจะเดินไปทางนี้ไง
ไปคนตรงไหน
เอาฝั่งนู้นนะ
มันต้องมีสักกล่องแหละที่ยังว่างอ่ะพี่ฝ้าย ลองไล่ไปดูอ่ะ อะไรไหมคะ
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนสีลมค่ะ นี่ โอเคเดี๋ยวพี่ฝ้ายขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องเดินอีกไกลว่าจะไปถึงตรงไหน